ยกอยู่คนนั้นเหงาเลยอ่ะ
ดูดิโฟตัวมันเริ่มเลยโฟ
ไหนอ่ะไอพี่ไปถามเขาว่า
เดี๋ยวบ่ายสามโมงตรงนั้น
ทำกาแฟนมควายที่เป็น signature นะครับ
อันนี้นมควายใช่ไหม
จะใช้กาแฟอาราบิก้า ตรงไหนบอกครับเดี๋ยวตามไปส่งไปตามไปส่ง
อันนี้กาแฟนมควายใช่ไหมพี่ กาแฟนมควาย อร่อยไหมครับพี่
มังกรฟ้ามังกรฟ้าขอมาถ่ายรูปร่วมเลยครับคนจุงมังกรฟ้าจุงมาตรงนี้เลยครับ พี่น้อง ค่อยเดินลูก
สาม ตอนนี้ในในควายนาคาเฟ่เราตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดมีอะไรบ้างครับ
ก็อ่าก็จะเป็นควายของจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ต่างๆที่อยู่ที่ บิ๊กบัฟฟาโลควายนาคาเฟ่นะครับ
ครับผม
ก็ จะมีให้ดูแล้วก็ให้นักเรียนได้ได้ศึกษานะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีร้านอาหารซึ่งอ่ามี กาแฟนมควายนะครับมีอาหารเป็นยาที่เราเข้าโครงการกับสาธารณสุขก็คือพิซซ่าหน้าสมุนไพรนะครับก็คือจะเป็น ตัว top top ต่างๆก็จะมีอยู่ที่นี่ครับ
ส่วนกาแฟ
กาแฟซึ่งเป็น signature ซึ่งเราใช้นมควายมาเป็นส่วนผสมของกาแฟที่นี่ครับ
บ่ายสามโมงก่อนขึ้นรถ
ที่จุดยืนของเราหลักๆมีควายอะไรบ้าง
ควายที่เป็นแกนนำของเราเนี่ยฮะก็คือควายของอุทัยธานีนะครับเหล่าของอุทัยธานีซึ่งเป็นสายพันธุ์ของที่นี่ทั้งเผือกทั้งดำครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นมังกรทองคำอะไรก็จะอยู่ต้อนรับลูกค้าแล้วก็ มีน้ำเชื้อที่แบ่งปันให้เกษตรกรไป ขยายเผ่าพันธุ์ได้ครับ ก็จะเป็นผลงานของเขาตลอดระยะเวลาการแข่งมา อ่าได้นะครับ พูดเลยครับ อ่าเดินตามมาเรื่อยๆนะครับทางด้านนี้ก็คือ อ่าแม่สร้อยเพชรอันนี้ลูกมังกรแม่ก็คือลูกของใหญ่ข้างนาใหญ่ข้างนาก็อยู่ที่นี่แม่เขาอีกตัวทำให้ต้นทุนที่นี่สูง เพราะว่าเรามีแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์เกือบร้อยตัวนะฮะ บั้นท้ายเขาเนี่ยเป็นคะแนนที่มากที่สุดนะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวเมียหน้าคือเขาจะมีความเป็นตัวเมียครับที่เขาจะจัดท่าจัดทางเองนะตัวนี้เป็นแชมป์และ อันนี้แปดปีครับ ผ่านสนามตั้งแต่ ที่เหลือก็รองแชมป์ทุกสนาม